ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ได้พี่น้องเด้อ วันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม โอ้ แม่นละ 18 นะพี่น้องเนาะ สิงหาคม 2567 ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ศูนย์ ปู่โคราชนะพี่น้อง พ่อแต้มลืม ครับ ปู่โคราชงวดที่ผ่านมากับเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 67 ลาวพัฒนาออก 482 076 ครับ เลขล่างก็ออก 20 เนาะพี่น้องเนาะ 6776 เป็นไงพี่น้อง ออกเทิงเลขรัฐบาลไทย ออกเทิงเลขลาว <laughs> ครับ ไผได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็สิโชคหมานกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 3 เน้นที่ 3 พี่น้อง แต่ว่า 5 กับบ่มา 3 กับบ่มาได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าชุดจับคู่นะครับ 20 เข้าตรงๆ พี่น้อง เข้าล่างตรงๆ 20 นะครับ เอา ไผโชคไผหมานก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ไผบ่โชคบ่หมาน มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ9กับ0 9กับ0เน้นที่9พี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง22 29 20มาอีกแล้วพี่น้อง ครับ59 50 40นะครับ90 94ครับชุดงวดนี้8ชุด8หางพี่น้อง
ได้พอดีแล้ว ก็แล้วขายใช่ป่ะ
ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนาะปูเพิ่นเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ90 29นะครับ แต่ว่าก็มี59 94นำพี่น้องเฉพาะติดเก้านะครับ
บ่ พ่วงเลยกันนี้ ขากล่อง
ข้อยเฮ็ดกับข้าวว่าไปหาของผู้คนก็มาหมุนหมุนแล้ว
เราต้องขายที่บ้านเรื่องนี้
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวหากับแห้งว่า ว่าส่วนหมู่ขึ้นไปเบิ่งหม้องว่าสิเห็น
นี่ครับลาวพัฒนา 19 สิงหาคม 67 เนาะครับเนาะ
ทางบ้าน
9 กับ 0 เน้นที่ 9 พี่น้อง 22 29 20 59 50 40 90 94 ครับปูเน้นที่ 90 กับ 29 นะพี่น้องเนาะ ครับสูตรใหม่ครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญนะพี่น้องเด้อเฮามักชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ยัง59 94นำพี่น้องติดเก้าเฉพาะติดเก้านะครับ เอาขอให้เข้าตรงๆอีกคืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูด 9 กับ 0 เน้นที่ 9 ครับมี 22 29 20 59 50 40 90 94นะพี่น้องเนาะ ครับปูเน้นในที่ 29 90 นะครับ ครับคอยแตกคอยปังๆอีก ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม